มาเหยียดแหมไอ้โบหนักแผ่นดิน
ประเทศไทยมีเรื่องดีๆตั้งมากมายแต่ไอ้พวกชิบหายทำไมไม่เอาไปแชร์ส่วนเรื่องอะไรที่มันดูแย่ๆมึงเสือกกลับนำไปแชร์ไปเล่าให้เขาฟัง ชอบเหยียบย่ำซ้ำเติมประเทศไทยไอ้พวกจันไรทำไมถึงทำกันจัง เที่ยวพูดประจานใส่ร้ายเพื่อเอามันนี่คือพฤติกรรมไอ้พวกคนชังชาติไทย สิ่งดีๆมีประโยชน์อยู่เกลื่อนกลาดแต่ไอ้พวกชังชาติมันกลับไม่เคยสนใจ คิดอคติคิดลบกันเข้าไปเที่ยวโพสประจานเมืองไทยแต่สิ่งที่มันไม่ดี แผ่นดินไทยเป็นบ้านของมึงแท้ๆแต่ทุกอย่างมันดูแย่ในสายตาพวกอัปรี คิดเนรคุณในร้ายและย่ำยีทำเหมือนประเทศไทยนี้ไม่ได้เป็นบ้านของมึง พวกมึงด่าพวกมึงประจานกันทำไมนี่มันคือประ